สวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องตาลน้อยๆเนาะมื้อนี้ตาลน้อยๆสิไปหายายบ้านหนองแซงเนาะแต่ว่าเพิ่นนอนนานี่ก็สิซื้อแนวไปฝากยายแล้วก็ว่าจะเฮ็ดน้ำน้ำขนมจีนเนาะค่ะเนาะน้ำยาขนมจีนว่าซั่นแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าก็สิหาเฮ็ดก็สิไปซื้อเครื่องเนาะค่ะเนาะก่อนขออนุญาตลงไปตลาดซื้อของก่อนเด้อค่ะเด้อรถหลาย ปลาหยังก็ปลาทูแทนเนาะซั่นเมื่อกี้ว่าจะเอาปลาดุกเว้ยย้านคั่วบ่เป็นย้านมันตอด อันนี้มันต้องยามมื้อแลงเนาะมันจั่งคนหลาย อันนี้ตอนเช้าคนก็สิน้อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้มาหาซื้อได้ปลาทูแล้ว หาซื้อพริกแกงซื้อกระชายเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ ซื้อของเราก็บ่กล้าถ่ายเนาะเพราะว่าหิวปวดมือซะเหลือเกินก็สิมีกระชาย มีปลาทู มีบักถั่ว มีกะหล่ำ มีพริกแกงใส่ละพริกแกง สิ่งที่ขาดบ่ได้แล้วก็กะทิแล้วก็ขนมจีนเนาะค่ะเนาะนี่อุปกรณ์ที่เราจะ ไปให้อีเบะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่กินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปก่อนเด้อค่ะก็สิประมาณ ห่างจาก หนองแซงห่างจากอันสามหมอก็สิประมาณเจ็ดกิโลนี่ล่ะมั้งค่ะ ค่ะขออนุญาตขับรถก่อนเด้อค่ะบรรยากาศของหน้าบ้านหนองแซงเนาะค่ะเนาะมันก็จะมีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้มีแต่ภูเขา พู้นล่ะค่ะนาอยู่หลุบภูพู้นล่ะค่ะ บรรยากาศ รถก็กายไปกายมาเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีหมู่บ้าน เขาเอิ้นว่าบ้านบ้านหยังวะ บ้านดงตาวอิหยังนี่ค่ะอยู่ฟากภูไปนี่ เคยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่สมัยเด็กน้อย แต่น้อยน้อย พากันปั่นจักรยานบ่ทะแล่นทะแล่นไปกับซุมเอื้อยซุมอ้ายเนาะ ก็มีอ้ายน้อง คุมื้อนี้เพิ่นแยกย้ายไปมีครอบครัวเบิดแล้วค่ะ บรรยากาศก็มีแต่นี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหันไปทางบ้านหนองตาวมันก็จะเลี้ยวขวาตามเส้นทางนี้นะป๊าดอีเบะคือดูแท้ พู้นค่ะ จูดหญ้าอันนี้ต้นบักม่วงน้าเพิ่นคอแต่ สิ เขาเอิ้นว่าหยังอะติดตาบ่ มันเพิ่นก็กลนออกแล้วนี่ค่ะ ไร่อีโพะกันยาวลงไปเลย เพิ่นมีลูกอยู่สี่คนเพิ่นก็แบ่งพูดคนละพูดคนละพูดไป อีเบะตั้งขยันอีหลีเดะค่ะบ่อยู่ซื่อซื่อพู้นค่ะ อูดอยู่พู้นเพิ่นบ่รู้เดะว่าหล้ามาหา เออผู้ใดมาน้อนี่เพิ่นก็สิว่าเนาะ เพิ่นมาน้อนี่น้อเพิ่นมาน้อว่า เดี๋ยว รถก็สิ โอ้มันบ่มีขี้ตม จะแม่นดูเนาะค่ะเนาะโอ้ยเบเอ้ย โหดแล้ว มาหาขึ้นฮอด มีคนอยู่หน้าอยู่บ่
นี่แม่นี่
เราว่าเอาอันแนวมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแหม
อืมแม่นี่ก็อยู่หมดน่ะ
เฮ็ดสู่กินบ่ว่าละล่ะเพราะว่าฮู้ว่ามันเป็นวันหยุดไงเลยเราเลยมาหา
นั่งเกิดเขาก็เสียงานช่วยแม่เขา
คือดูแถวแม่ เอ้ยป้าพัก
เอา
กินแล้วบ่ข้าวเช้า
กินแล้ว
บ่
เมื่อวานนี่ เพิ่งเมื่อก่อน
ไผ
เราจะมาอยู่บ่
บ่อยากมาหาอยู่ไม่ได้ใจแล้วมา
อัน รถเป็นจังซี่ล่ะ
บ่
กายหน้าเฮือนเน่าแหม
เออ
แม่เขาเมื่ออันอีนางฟ้า
เราอยากมาหาหลายมื้อแล้วละย่านว่าอยู่อั่นย่านนั้น
อีนางฟ้าเพิ่นอัน เอารถแม่วอเพิ่นเพิ่นออกรถใหม่
อ่า
เขาเลยเขามาหับออกมาหับเอาแม่เขาไป้เติมรถ
โอ
แม่ก็เลยย่างมือเฮือนเน่าไหม อีเจมแล้วบาบ่แมนมากันนั่นดีแม่นี่
โอ้จะเป็นดู อ่า เห็นหน้าเพิ่นก็สิไปใส่ปุ๋ยมันกับหลานก่อนนะคะเนาะ <laughs> ใส่ปุ๋ยมันอยู่ทางๆพุ่นล่ะค่ะแต่สิได้เฮ็ดกับเบะแต่สิได้เฮ็ดกับเบะสองคนฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ กก ต้นซักปลาซักมันปลูกไว้ เบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะให้น้ามันต้มน้ำ น้าอีกคนเพิ่นออกมาพอดีละโทรหา น้องอีแม่ โอ้ ดาวเรื่องเมื่อปลูกได้นี่เนาะ ตะไคร้หลายแท้ ผักก็มี เก็บผักอีตู้ไปกินกับข้าวปุ้น เอางามๆดีกว่า ยอดผักไส้ก็มีเด้อจ้า บักยอดบักบวบก็มี อื้อบ่เขาเอิ้น เก็บผักอีตูก่อนสงสัยมีแต่หลานแล้วมากิน แล้วมากินน้ำข้าวปุ้นกับข้าว นั่นนี่ เคยกินอันยามเขาจัดเป็นถาดนะไหมคะ บุฟเฟ่ต์ผักนะ โอ้มีปลาบ่มัน แซ่บๆนี่ผักบัวก็เก็บเอาบ่ต้องซื้อมานี่มานี่ซื้อแต่แนวอันนี้ซื้อผักหญ้าบ่ต้องซื้อ เบะมันปลูกไว้เรียบร้อย พูนเสหญ้าดอกไม้ฝั่งทางพู้นล่ะค่ะอยู่ติดหนทาง อันนี้เอาเนื้อ
เพิ่นบ่อยากกินบ่ เพิ่นบ่อยากกินบ่วะ เบิ่ง
เนาะ <laughs> เพิ่นติดตามแล้วเนาะ
อืมเพิ่นติดตาม
อันนี้ ตำตำเนื้อมันละเอียดซะก่อนค่ะ อันนี้เอาปลาทูแทน ย่านบ่มีไผอยู่แล้วก็อยู่กับอีเบย่านโว้ย สิใส่เป็นครัวก็เลยแม่น
ไปเฮ็ดสู่อีเบกิน
ปลาปลาดุกปักกันแขนสิยากอีกก็เลยเอาอันนี้แทนง่ายกว่าเพราะเจ้าว่าอันนี้ก็เฮ็ดได้คือกันว่าซั่น อันนี้ตำแล้วแล้วก็
เอาพริกแกงเอาพริกแกงลงแม่นจั่งคั่ว
ก็ตำบักพริกแกงใส่บ่แล้วเราก็ไปคั่ว อืม ตำเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาคั่วให้มันแห้งซะก่อนเนาะ โอ้หอม
ได้ใบมะกรูดหรอบอก
ฮือละหาถ้าเห็นอยู่มีแต่ใบบักนาวใส่เบะ
อันนี้ต้นน้อยๆน่ะ
มีอยู่แม่นบ่
ก็ได้ใส่อยู่ได้ล่ะ
โอ้มีเบิดซุอย่างในนายเบะนี่ ผักนี่ล่ะบ่ได้ซื้อมาเลยล่ะฮู้ว่าเก็บกินนำมันนายเบะ เบะไปแล้วเพราะว่า อืมเข้มข้นมากๆเลยค่ะยั่วๆมาเด้อค่ะมากินน้ำขนมจีนนำกัน บักพริกย่างนี่พริกล้อ แซ่บๆค่ะ ค่ะกินน้ำ ขนมจีนน้ำยาเนาะบ้านเราเอิ้นข้าวปุ้นพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ โต๊ะบ่มีให้นั่ง ก็จักสินั่งจั่งใดจังทุกคนจังสิเห็น เฟียดเอาติ๊บของไม่เอ่ยอีกเนี่ยอันหนึงเออเอ้ยหูจักแล้ว แซ่บๆนำกันค่ะ เบะเพิ่นทันได้กินอยู่เพิ่นท่าหน้านาลีอีกคนเพิ่นเฮ็ดเวียกทันละมาอยู่ท่ากินพร้อมลูกสาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ลาจวดก่อนเพราะว่า ซ้ำว่าเขาเช้า เพราะว่าตื่นออกมาเลยเนาะ
มีจางไหมอะ
พอดีแซ่บ อันนี้ หน้าอีกคนเฮ็ดสู่กิน แซ่บๆเหมือนกันค่ะร้านไหนกินแล้ว พริกล้อใส่ สลายเลย พ่อป้านอยากกินเบิด ก็สิเงียบแหน่เล็กน้อยเพราะว่ามีแต่ปลาเนาะ
ไปก็เหรอ
โว้ ลงอาบเลยเตี่ย
เบิ่งก็ไม่เบิ่งลูกเนาะซอยเนาะเราเนาะมันอยู่ตรงนี้
มันมีแต่มาเด้อมันแง่ขามันก็ไปหน้าเลย
นี่ก็มีมันบ่แม่นย่างไปหาสู
ร้านค่ะ ลงเหรียญน้ำอ่างที่ลาล้างถ้วยลาบ่ได้คว่ำไว้ <laughs>
ลูกเธอ ลูกจะไปหน้า เนี่ย ลูกที่ตรง
แซ่บ
ไม่ ต้องมายิ้มเลย
ใส่พริกหรอแบบแต่บ่กล้าใส่เบิดหลายดอก
นี่เหรอ มืออะ
อืม
ปุ่มนี่บอก เป็นหน้ามืดเป็นเยวินเยอะฮะแม่มิ้นกันดิ อืมกูก็เป็น เจ้าของประคืนยานบัดทีนี้เฮ้ยสินะอืม แม่มิ้นอันกูจะมีเยอะมาไม่มึงอันนั้นกูก็ได้พามา อืมอิหยัง วันอังคารกับวันอัน อันนะเขาบอกให้ เออเขาบอกให้เผาหมุน
มากินข้าวปุ้นนี่
มันตรงกับวันอันพระบรมโสภหันดิ
ลากินอิ่มก่อนหมู่ เอาเบรกคือบ่กิน
นั่นเหรอ
นั่นอยากโว้ยเที่ยงล่ะ
เพราะอย่างมันหัว กินผู้เดียวซุ่มกินผู้เดียว
เออ
คอยกินคอยหูบ
กินมันมันใหญ่อยู่นะมึง มันเป็นจะไปกินน้ำก้นคุณด้วยน้ำ